สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะพี่น้อง สามีพาเข้าป่าอีกแล้ว อู้ ทางทำไมมันยุบอย่างนี้ อันนั้นเขาเฮ็ดหยังคะนั่น
หืม
คือบ่เห็นมีรถ ฮะ
ก็นี่เด้รถ
เขาออกไปหลายทางตั่ว
อืม
หาโฮม จรถพุ่นเด้รถกำลังมา โอ้ ลายเบิดรถข้อย
รถ คือรถเจแคทแต่สองคัน
เจ๊แคทมาแล่นนำบ่
นี่รถเป่าก็นั่งนี่
อืม จอดแอบๆแหน่ พอได้นั่งเหี่ยวแหน่
นั่งเหี่ยวได้อยู่นี่ก็จะนั่งเหี่ยวเป็นสติ๊กเกอร์ตี๋เล็กหอดสามแผ่นเลยว่ะอยู่นี่อืมสัมปทานไปเบิดตัวนี้
สัมปทานคืออะไร อธิบายให้ เอฟ ซี ฟังหน่อย
ก็คือจองพื้นที่เอาไว้แล้ว ซื้อผูกขาดเอาไว้แล้ว
สัมปทานว่าซั่นว่า
นี่แหละเขาเอิ้นสัมปทาน เข้าใจบ่
เว้าเรื่องสติกเกอร์สองเดือนต่อห้า เอ่อ สามเดือน โอ้ สองเดือนต่อห้าพันบาท ห้าพันบาทได้กี่แผ่น ได้บ่หลายดอกพี่น้อง ทุกอย่างต้องมีการลงทุน แต่ช่องตี๋เล็กบ่ให้ซื้อแจกอย่างเดียว นอกเสียจากว่ามันสิเบิด เห็นอยู่ไสให้จอดขอเลยเด้อพี่น้องโบกเลยคันเห็นรถตี๋เล็กบ่ต้องห่วง ขอสติกเกอร์นะครับ วางเสีย แจกสนั่นหวั่นไหว บ่ขาย นอกเสียจากมาขอส่วนหลายเขาเจ้ามาขอแต่ยามบ่ได้เอามากับยามลืม ในรถก็สิรกจักหน่อยเสบียงหลายพี่น้อง อันนี้ก็นี่ละพี่น้องเบื้องหลังตี๋เล็กเตรียมออกล่า เขาก็สิส่งสิเช็ดกงเช็ดกล้องใส่มงใส่หมวก เตรียมพงเตรียมพร้อม สิไปเฮ็ดงงเฮ็ดงาน <laughs> โอ้ย เอฟ ซี ว่าจักกะเว้าอีหยัง อีมาลอกกอกแก๊ก พิกัดก็กระสังนะพี่น้อง มื้อนี้มาไกลบ่ได้มาโดนแล้วแต่ก่อนก็มาหากินแต่แถวนี้ล่ะ เพราะว่าแถวบ้านก็พอได้อยู่ได้กินก็เลยบ่มา บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าดังแล้วแยกวงเด้
ดังแล้ววงแตก
<laughs> ดังแล้ววงแตกว่าซั่นตี๋เล็กอะ <laughs> ดังแล้ววงแตก สไตล์วุ้นกับตีนี่ก็ไปเรื่อยๆ นี่อันนี้ก็คือทีมงานเขาเจ้าแล่นอยู่นี่เขาเจ้าโทรบอกว่าเสี่ยตี๋ มาเด้อมาเด้อรถติดลมสนั่นหวั่นไหวเลยว่าซั่นเออนี่เฮาก็มีข้อดีก็คือขอบคุณทีมงานที่เพิ่นโทรแจ้งโทรบอกข่าวให้เฮามาถ่ายเนาะ เฮาก็บ่ได้ไปถ่ายมั่วซั่วเดะ คือก่อนสิไปไสมาไสคือ ต้องถาม ต้องขออนุญาต บ่แม่นไปถ่ายสุ่มสี่สุ่มห้า เพราะว่าบางหม้องเขาเจ้าก็บ่ให้ถ่ายเนาะ เขาเจ้าก็มีลิขสิทธิ์เนาะพี่น้อง เราก็สิไปแต่หม้องเขาให้ถ่ายหั้นล่ะ แต่ส่วนหลายก็มีแต่ผู้ดีดีนำ มีแต่ผู้เพิ่นใจดีกับหมู่วุ้นหมู่ตี๋นี่ล่ะ มีแต่เขาเจ้าโทรถามว่าอยู่ไสมาถ่ายนี่เด้อ มาถ่ายหม้องหั้นหม้องนี้เด้อเจ้ ผมเห็นเขาแล่นรถมาถ่ายเด้อ เนี่ยประมาณเนี้ย คือก็ขอบคุณน้ำใจทีมงานทุกทุกทีมงานที่เพิ่นโทรบอกโทรแจ้งเนาะพี่น้อง เพิ่นยังคิดพ้อเรา ก็เป็นความดีไป แต่ส่วนหลายวุ้นก็เลาะไปเรื่อย อู้ คันนี้ทำไมสวยแท้ คันเขียว คือรถเจ๊แคทแท้นั่น เจ๊แคทสายลุย รถก็สิหลายอยู่ดอกเบิ่งทรง ไปละตี๋เล็ก ออกทำการแสดง คลิปนี้ก็พามาเบิ่งเบื้องหลังชีวิตนี่ล่ะ วุ้นช่องวุ้นก็สิเป็นเบื้องหลังของสามีเนาะว่า แต่ละมื้อไปไสเป็นจั่งใดอิหยังประมาณเนี้ย ก็สิประมาณนี้ล่ะ ตี๋เล็ก ตี๋เล็กเป็นคนที่อัธยาศัยดีนะคะ เข้าได้นำซุคน แม่นเขาด่าก็เสยบ่ได้รู้สึกรู้สาหยังเว้านัวหัวม่วนยกมือไหว้คือเก่า ทีมงานป๋าภพ เว้าเรื่องพากย์เรื่องถ่ายคลิปรถนี่วุ้นพากย์บ่เป็นดอก แต่ให้เป็นเบื้องหลังนี่เว้าได้อยู่ เว้านัวหัวม่วนได้อยู่ แต่สิมาให้เอาสาระคือตี๋เล็กนี่บ่ได้ดอกวุ้น โอ้ แต่ละคันได้ยินแต่เสียงเลย ดินแถวนี้อันตราย โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พามาเบิ่งเลาะพามาแวะชมทีมงานทางกระสัง ทีมงานเพิ่นก็หลายคันอยู่ดอก แต่วุ้นคือสิบ่ได้ถ่ายเบิดซุคัน ก็สิเป็นเบื้องหลังตี๋เล็กพู้นไปแล้วพี่น้อง ได้กางร่มอันหนึ่ง กางร่มคู่ใจแต่งแลงแต่งแลง <laughs> นี่ล่ะชีวิต โอเคค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ